รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครหนอช่วยนำทาง เติมฝันกลายเป็นจริง ความฝันเธอไม่มีขา งั้นตามมาเดี๋ยวฉันพาเธอไป เพราะฉันนั้นคือผู้นำทางที่ดี มีเรื่องราวดีๆ รอให้อิ่มเอมใจ แล้วฉันจะพาเธอไป แล้วฉันจะนำทางเธอไปเอง Good Guide
เช้าวันนี้ที่โพแก้วกับการเดินทางของเราสองคนที่จะพามาตามหาอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างเอกลักษณ์ความเป็นไทยผ่านผลิตภัณฑ์อย่างโดดเด่นจนสามารถส่งออกไปจำหน่ายต่างประเทศ คุณเอกเจ้าของร้านกระเป๋าผ้าไหมไทยเป็นอีกหนึ่งคนที่หยิบเอางานเสริมมาเป็นงานหลักและสร้างรายได้จากที่บ้านโดยไม่ต้องมีหน้าร้านกับ Good Guide ค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสองคนใบตองค่ะ
ใบเตยค่ะ
ในรายการ Good Guide ที่จะมาแนะนำอาชีพในฝันที่ฉันอยากทำ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเรามีโอกาสไปเที่ยวพัทยา นอกจากจะเจอนักท่องเที่ยวใส่กางเกงช้างที่เป็นกางเกงยอดฮิตของชาวต่างชาติแล้ว เรายังเห็นสินค้าอีกหนึ่งอย่างค่ะ
คืออะไรอะ
ก็กระเป๋าไง แต่ไม่ใช่กระเป๋าใส่ของทั่วไปนะ
แล้วมันพิเศษยังไงเหรอ
ก็กระเป๋าที่ว่าทำมาจากผ้าไหมไทยยังไงล่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
คุณเอัก
บ สวัสดีครับ
ทุกคนคะและนี่ก็คือคุณเอกเจ้าของร้านกมลทิพย์กระเป๋าผ้าไหมไทยค่ะกำลังยุ่งอยู่หรือเปล่าคะ
คุยได้ครับ ยินดีครับ
อ่าอันนี้ก็คือกำลังเตรียมจะส่งออเดอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็คือทุกคนคะก็คือเตรียมไว้เป็นอย่างนี้แล้วก็จะส่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อก็คือลวดลายแต่แต่ละลายก็คือเราเป็นคนคิดเองใช่ไหมคะ
ไม่ครับ ก็จะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพิมพ์มาจากโรงพิมพ์แล้วนะครับ
อ๋อ
ก็จะมีแบบให้เราเลือกเยอะแยะเลยครับ แต่ว่าเราจะออกแบบเองก็ได้ แล้วแต่ครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือเลือกลายพิมพ์ใช่ไหมคะแต่ไม่ได้ออกแบบเอง
อา ใช่
อ่าแต่ว่าที่เหลือคือเราทำเองใช่ไหมคะ
อา ใช่ ทุกขั้นตอนเลยครับ ตั้งแต่กระบวนการการเตรียมงานตัดเย็บนะครับแพ็กเกจจิง
ออกแบบทรงด้วยใช่ไหมคะ
อา ใช่ครับ
ค่ะเราช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าจุดเริ่มต้นของการเปิดร้านกระเป๋าผ้าไหมไทยเนี่ยค่ะมีที่มายังไง
เริ่มต้นดั้งเดิมเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเราก็ เอ่อ เนื่องจากเราเห็นโอกาสเนาะพอดี
ค่ะ
เอ่อข้างบ้านเนี่ยเขาทำอาชีพนี้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็เราก็ไปรับงานเขามาทำ
ค่ะ ค่ะ
อ่าก็หารายได้พิเศษหารายได้เพิ่มอะไรเงี้ยเราก็ทำธุรกิจของเราอีกธุรกิจหนึ่งแต่ว่าเราอยากมีรายได้อะไรเงี้ยก็รับงานมาทำก็นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นเลย
ค่ะ อ๋อก็คือจุดเริ่มต้นก็คือทำอันนี้มาก่อนใช่ไหมคะก็คือเริ่มทำเลยตั้งแต่แรก
ใช่เมื่อยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
อ๋อ ค่ะหนูอยากรู้ว่าทำไมคุณเอกถึงเลือกเปิดร้านนี้ขึ้นมาเหรอคะเป็นร้านกระเป๋าผ้าไหม
ว่ากันตามตรงเนาะคือจริงๆธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ไม่ได้มีคนทำเยอะอะฮะฉะนั้นการแข่งขันก็จะไม่ได้ไม่ได้สูงมากอ่าใช่จะน้อยแล้วก็เอ่อกลุ่มที่อ่าเป็นลูกค้าก็คือเป็นนักท่องเที่ยวชาว
อ๋อ น้อยใช่ไหมคะ ค่ะ ต่างชาติอ๋อ
ต่างชาติฉะนั้นก็กำลังซื้อก็จะค่อนข้างดี
ค่ะ
อ่า
ก็คือส่วนใหญ่เป็นลูกค้าต่างชาติมากกว่าใช่ไหมคะ
เกือบจะ
เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์อ๋อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย <laughs> ก็คือก็ประมาณเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้
ค่ะ
ครับ
ก็คือกระเป๋าแบบนี้เราสามารถซื้อไปฝากผู้ใหญ่ได้แล้วก็นักท่องเที่ยวก็เขานิยมซื้อใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอะโอเคเลยแต่ว่าในส่วนของคนไทยสักห้าเปอร์เซ็นต์ก็มีเหมือนเช่นแบบว่าเออเห็นสวยแล้วก็ชอบแล้วก็ซื้อไปใช้หรือว่าซื้อไปฝากอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนซื้อไปเป็นใช่หรือบางคนก็ซื้อไปเป็นของชำร่วยในงานแต่งงานอะไรก็มีนะอ่าครับ
อ๋อ อ๋อ ซื้อไปฝากผู้ใหญ่ใช่ไหม อ๋อ อ๋อ ค่ะก็คือได้ลูกค้าจากกลุ่มนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อแล้วส่วนตัวคุณเอกก็คือชอบเรื่องการทำกระเป๋าอยู่แล้วใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วเป็นการเอ่อเขาเรียกว่าเห็นโอกาสมากกว่าเห็นมันมีรายได้เข้ามาเราก็โอเคอยู่นะ
อ๋อ ค่ะหารายได้เสริมใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ อ่าใช่ตอนแรกจากจากรายได้เสริมก็มาเป็นรายได้หลัก
อ๋อ
อ่า กลุ่มเป้าหมายเราก็ชัดเจนก็คือนักท่องเที่ยวอ่าชาวต่างชาติฉะนั้นก็คือเราก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราทำได้มันก็ก็สามารถที่จะจำหน่ายได้ได้ง่ายกว่าที่จะที่จะทำอย่างอื่นเนาะ
ค่ะ อ๋อค่ะก็คือกลุ่มคนทำอาชีพแบบนี้ค่ะมันน้อยใช่ไหมคะเราก็เลยมองเห็นโอกาสก็เลยตัดสินใจทำธุรกิจนี้อ๋อค่ะเราเรียนรู้เทคนิคการทำนานไหมคะ
ใช่ ใช่ครับใช่ เบื้องต้นก็คือแบบว่าเรียนรู้จากช่างที่เขาทำอยู่ในในที่เดิมอยู่แล้วอ่าฉะนั้นก็คือบางทีเราอยากรู้อะไรเราก็ถามอ่าเขาเขาเขาก็จะเล่าให้ฟังว่าทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะฉะนั้นก็คือพอเราพอเราทำเองอะไรเองเนี่ยก็ก็ไม่ยากอ่าเพราะว่าตอนที่เราทำใหม่ๆเนี่ยเราก็ได้เห็นนะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ได้เห็นแล้วเราก็เป็นคนเช็คงานจากการคือพูดง่ายๆคือ คิว ซี อ่ะก่อนที่จะอ่า packaging แล้วก็มา คิว ซี อะไรอย่างเงี้ย อ่าแล้วก็พร้อมที่จะส่งให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเราก็ก็จะรู้ข้อมูลว่าเอ๊ะตรงนี้มันมีตำหนิตรงนี้มันจะแก้ไขยังไงทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นก็ขั้นตอนการทำก็จะพอรู้รู้พอสมควร
ค่ะ อ๋อ ค่ะคุณเอกมีหน้าร้านไหมคะหรือว่าแบบเปิดขายออนไลน์อย่างเดียว
ยุคเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วออนไลน์มันยังไม่บูมเนาะ
ค่ะ
อ่าเราก็มีหน้าร้านเรามีหน้าร้านที่ที่สวนจตุจักร
อ๋อมีหน้าร้าน
อ่านั่นนั้นเราเปิดอ่าก็คือเปิดตั้งแต่เมื่อนั่นแหละก็คือตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นเลยอ่า
อ๋อค่ะ ก็คือเป็นหน้าร้านใช่ไหมคะ
ครับ อ่าเป็นร้านเราเองที่เราไปเซ้งเข้ามาอีกทีหนึ่งอ่าแล้วก็มีมีอยู่สี่สี่ล็อก
อ๋อ ค่ะ สีล็อก
เราก็เปิดอ่าลูกค้าจะเป็นลักษณะของลูกค้าที่เป็นลูกค้าเอ่อเขารับไปขายอีกทีหนึ่งอ่าตามแหล่งท่องเที่ยวนะไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยหัวหินอะไรก็แล้วแต่ฮะที่เป็นเมืองท่องเที่ยวสมุยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วทำไมเมื่อก่อนเราเลือกทำเลที่ตั้งตรงนั้นล่ะคะ
ที่สวนจตุจักรจริงๆแล้วเป็นตลาดนัดค้าค้าส่งเนาะค้าส่งค้าปลีกอะที่ใหญ่ที่สุดระดับต้นๆของโลก
อ๋อ ค่ะ
ฉะนั้นนะก็คือเป็นแหล่งรวมของของผู้ผลิตอ่าแล้วก็คนที่จะเอ่อรับไปซื้อไปขายต่ออีกทีหนึ่งอ่าฉะนั้นก็คือเป็นแหล่งรวมพอเจอโควิดแล้วก็คนมาเน้นออนไลน์กันเยอะขึ้นอ่าธุรกิจออนไลน์มันบูมอะไรเงี้ยเราก็พยายามปรับตัวให้มันอยู่ได้ทั้งเป็นลักษณะเป็นออฟไลน์เป็นออนไลน์อ่าให้อยู่ได้ทั้งทั้งสองอย่าง
ซื้ออ๋อ ค่ะ อ๋อ หนูอยากรู้ว่าอย่างเช่นผ้าไหมเนี่ยคุณเอกเลือกใช้ผ้าไหมประเภทอะไรเหรอคะ
เอ่อจะเป็นเป็นอ่านี่ตัวอย่างจะเป็นผ้าไหมสีพื้นนะฮะแล้วคืออันนี้เราเราสั่งจากกลุ่มชาวบ้านนะนะฮะจากจากปักธงชัยเนาะอ่าเป็นกลุ่มชาวบ้าน
อ๋อไปเลือกซื้อเองใช่ไหมคะ
อ่าใช่เราสั่งเราสั่งเขาแรกๆเราแรกๆเราไปติดต่อกลุ่มชาวบ้านเองไปเองเลย <laughs> แต่ตอนหลังๆก็คือไม่ต้องไปแล้วก็คือคุยกันทางผ่านโทรศัพท์ผ่านไลน์อ่าก็ก็จะบอกเขาว่า
อ๋อ ผ่านช่องทางออนไลน์
อ่าใช่ก็จะบอกเขาว่าเอาเที่ยวนี้เอากี่หลาอ่าเอาสีอะไรบ้างอ่าเขาก็จะทอผ้า
อ๋อ
อ่าตามที่เราสั่ง
ทอทอมือเลยใช่ไหมคะ
อ่าเป็นทอมืออ่าเขาก็จะทอมาให้เรา
อ๋อ
นั้นพอทอมาให้เราเสร็จแล้วเราก็เอาเข้าโรงพิมพ์มามา
ให้เขาพิมพ์ลายใช่ไหมคะ
อ่าเป็นพิมพ์ลายช้างอ่าที่ที่เราคุยกับทางโรงพิมพ์ว่าเราจะเอาคือพิมพ์เนี่ยเขามีเขาพิมพ์มีพิมพ์ลายเนี่ยมีเยอะฮะมีมีหลายลาย
อ๋อ
อ่าสามสี่ร้อยลายอย่างเงี้ยเขาก็จะเขาก็จะพิมพ์มาให้เราแล้วเราก็จะบอกเขาว่าเราจะเอาสีอะไร
ก็คือ อ๋อเราเลือกสีได้ใช่ไหมคะ
อ่าเราเลือกสีได้ใช่งั้นวิธีการที่จะทำสีให้ตามที่เราเลือกเนี่ยโรงโรงพิมพ์เขาจะจัดการให้เราเอง
อ๋อ
จ้ะ
แล้วที่ร้านล่ะคะมีสีอะไรบ้างเหรอคะแล้วมีลายอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็โดยเฉลี่ยแล้วประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ สีอะฮะ ยี่สิบถึงสามสิบ ลายโดยเฉลี่ยประมาณนี้ฮะ
ค่ะ
ถ้าเยอะกว่านี้ก็ไม่ก็ก็ไม่ไหว <laughs> ต้นทุนต้นทุนมันจะมันจะสูง
อ่า
อ่าฉะนั้นก็คือเพราะปกติแล้วอย่างอย่างล้านหนึ่งเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นผ้าไหมพิมพ์ลายถ้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คืออยู่ในเรทประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย บาทต่อหลานั้นเราเราใช้
อ๋อ หลานี่คือเป็นแผ่นหนึ่งใช่ไหมคะหรือว่า
เยอะ อ่าล้านหนึ่งก็คือเก้าสิบเซนนะเนาะถ้าตีเป็นเซนอ่าหลาหนึ่งหลาก็คือเก้าสิบเซนนั้นสมมติว่าเราใช้ร้อยหลาเนี่ยมันก็
อ๋อ เยอะไปใช่ไหมคะ
ราคาใช่ใช่นั่นถ้าเราใช้จำนวนหลามากอะไรอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าด้วย
ค่ะ
ถ้าแต่ก่อนยอดขายมันดีมันก็อาจจะสั่งเยอะแต่ว่าปัจจุบันมันก็ก็ไม่ใช่ก็ก็จำนวนมันก็ลดลงมา
ทุกคนคะไม่ใช่กระเป๋าธรรมดานะคะเป็นกระเป๋าผ้าไหมแล้วก็ลายช้าง ขายแบบนี้ตอบโจทย์ลูกค้าไหมคะ
อ่าโอเคเลยครับคือ
รายได้ก็คือดีใช่ไหมคะ
ถ้าในช่วงก่อนๆดีฮะดีดีมากช่วงก่อนโควิดเนาะอ่าแต่ว่าตอนหลังก็ตามสภาพเศรษฐกิจอะเนาะของโลกโดยรวมเนาะมันก็เลยทำให้แบบว่าอ่ายอดขายมันก็ลดลงมา
ค่ะ หนูอยากรู้ว่าส่วนมากลูกค้าจะชอบซื้อเลือกซื้อแบบไหนคะ ทรงไหนลายไหนยังไงเหรอคะ
เนี่ยหลักๆเลยเอ๊ะก็จะเป็นใช่ใช่หลักๆเลยก็จะเป็นแบบนี้แบบแบบดูแบบ
จะเป็นสองตัวนี้ใช่ไหมคะ
แบบธรรมดามากนะฮะไม่ได้มีอะไรเพราะจริงๆแล้วเราตอนนี้เราทำอยู่ประมาณยี่สิบกว่าแบบ
อ๋อ อ๋อยี่ก็คือรูป
อ่ายี่สิบกว่าแบบแต่ว่า
รูปทรงแบบนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ฮะก็คือหมายถึงว่ารูปทรงแตกต่างกันไปเลยยี่สิบกว่าแบบแต่ว่าเป็นอะไรที่ไอ้นี่เมื่อยี่สิบกว่าปีแล้วยี่สิบกว่าปีที่แล้วก็ยังขายดีอยู่
อ๋อ หลักๆก็คืออันนี้ขายดีใช่ไหมอ๋อ ค่ะ แล้วอะไรคือจุดเด่นของที่ร้านเราคะ
น่าจะเป็นเรื่องเอกลักษณ์ของพิมพ์ลายช้างนี่แหละอ่าเป็นเป็นเอกลักษณ์เพราะว่ามันมันไม่ได้หมายถึงว่ามันมีทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยหาหายากนะหายาก
รวดอ๋อ เจาะกลุ่มน้อยใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ปกติก็จะเป็นผ้าบางทีปัจจุบันเนี่ยก็จะมีเป็นผ้าผ้าไทยผ้าธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
แต่จุดเด่นก็คือของร้านเราก็คือผ้าไหมไทยใช่ไหมคะ
เออ อ่าเป็นผ้าไหมไทยใช่
อ๋อ แล้วคุณเอกสร้างการรับรู้กับลูกค้าผ่านทางช่องทางไหนคะ
โอ้เดี๋ยวนี้เราปรับมามาออนไลน์ด้วยอ่าถ้าเป็นเอ่อทาง Facebook เราก็จะมีเพจชื่อเพจกมลทิพย์กระเป๋าผ้าไหมไทย
อ๋อ
อ่า แล้วก็ถ้าทาง TikTok อ่า TikTok กำลังมาแรงเนาะเราเราก็เป็นของชื่อเอกแสงแสงเทียนทอง
ค่ะ ค่ะ
อ่าเราก็จะมีโปรโมทเรื่อง
กระเป๋าใช่ไหม
อ่ากระเป๋าผ้าไหมไทยในในช่องนี้ด้วย
ค่ะ
อ่าสองช่องทางที่ให้ลูกค้าสามารถติดต่อได้
ค่ะ
หลักๆเนาะ
งั้นวันนี้พวกเราสองคนขอเป็นลูกมือเรียนรู้การทำกระเป๋าได้ไหมคะ
ได้เลยครับยินดีครับ
อ่า ไปค่ะทุกคนตามไปดูกันเลยค่ะ
คุณเอกคุยกับพวกเราว่า หากเราสนใจจะทำอะไรเพื่อต่อยอดนั้นเป็นเรื่องที่ดี แต่สิ่งสำคัญคือ การวางแผนทางการตลาดที่รัดกุม และการสร้างการรับรู้ และความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายอยู่เสมอ
คุณเอกคะ อันนี้คือเรากำลังเตรียมตัวทำอะไรอยู่เหรอคะ
เอ่อจะห้อยตัวช้างนะครับเพื่อแต่งกระเป๋า
อ๋อ ค่ะ
อ่าครับ
ขั้นตอนแรกคืออะไรคะ
ขั้นตอนแรกก็คือเอาเราเอาห่วงอะเนาะอ่ามาร้อยใส่
อ๋อ
เชือกห้อยกระเป๋า ครับ อ่าอย่างเงี้ยครับ
อันตัวนี้ก็คือเราซื้อหรือว่าเราเอาตัวนี้มาห้อย ใส่กันเหรอคะ
เขาก็จะมีขายเป็นเป็นเชือกเป็นหลายหลายสีอะไรอย่างเงี้ยให้เราเลือกใช้แล้วว่าแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหนครับตัวห่วงนี่ก็เหมือนกันก็คือเราก็ซื้อมาจำนวนเยอะๆเลยเพราะว่าเราใช้ปริมาณเยอะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ่า
อ๋อได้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 
โอเคอ่าโอเคเสร็จแล้วเราก็มา
เสร็จแล้ว ห้อยช้างใช่ไหม
อ่าห้อยช้างครับ
อ๋อ
ห้อยช้างเราก็บีบห่วงเข้ารูป อ่าโอเค
ทำแรกๆคุณเอกคิดว่าทำยากไหมคะ
<laughs> แรกๆก็ยากอยู่นะครับมันดูเหมือนง่ายแต่จริงๆแล้วก็พอเราทำไปเรื่อยๆนะก็จะเกิดความชำนาญเนี่ยฮะก็ให้ห่วงมันมันตรงกันอย่างเงี้ยครับเออให้ห่วงมันตรงกัน
อ๋อ อ๋อ ก็คือบิดมือใช่ไหมคะ
อ่าบิดให้มันตรงกันอ่ะจะลองทำดูไหม
อ๋อ ได้ค่ะ
อ่าโอเคอ่ะ
อันนี้ขั้นตอนแรกแล้วก็ขั้นตอนที่สอง
ครับ
ก็คือหนีบอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
อ่าใช่
ขั้นตอนหลักของการทำกระเป๋ามีอะไรบ้างเหรอคะ
การตัด
ตัดอ๋อ
วัตถุดิบอ่าตัดวัตถุดิบเพื่อเป็นอะไหล่ในการเตรียมประกอบเข้าเป็นตัวกระเป๋าแล้วก็พออ่าประกอบเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ไปสู่ขั้นตอนการเย็บอ่าแล้วก็มาการตกแต่งกระเป๋าการห้อยช้างที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยแหละครับอ่า
ค่ะ อ๋อก็คือเอามาห้อยใส่กระเป๋าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็ ใช่
แบบนี้ใช่ไหมคะ
อ่าเสร็จจากตรงนี้เราก็ค่อยไปทำแพคเกจจิ้งอ่าหุ้มอีกทีหนึ่งครับผม
อ๋อ ทุกคนคะเราทำขั้นตอนนี้เสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วอย่างตัวกระเป๋าล่ะคะเราก็เอามาห้อยใส่ซิปเลยใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับก็
อืม
ตกแต่งให้มันดูสวยงามแล้วก็ให้มันเข้ากับตัวกระเป๋าด้วยเพราะว่าตัวตัวกระเป๋าเนี่ยจะเป็นพิมพ์ลายช้างอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่ทีนี้อ่าพอเรามีช้างห้อยตรงซิปเข้าไปอีกเนี่ยมันก็จะดูดูดียิ่งขึ้นอ่าดูดียิ่งขึ้น
อ๋อค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วช้างที่เราใช้อะค่ะมีไซส์นี้ไซส์เดียวเลยหรือเปล่าคะ
อ่ามีอยู่สองสามไซส์อ่าสองสามไซส์ทีนี้ขึ้นอยู่กับขนาดของกระเป๋าว่าจะเอาช้างไซส์ไหนอ่าแต่งเข้าไป
อ๋อ อ่า
อ่าให้มันจะได้ match กัน
ค่ะ
อ่า
แล้วช้างตัวนี้ล่ะคะใช้
อ่า
ไซส์ไหนคะ
จับแบบนี้
อ่าอันนี้ฮะเอ่อเดี๋ยวดูนะเนี่ยอันอันเล็กๆอย่างเงี้ยที่อ่าสำหรับกระเป๋าสำหรับใส่สตางค์ใส่เหรียญใส่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเล็กๆอ่าเวลาเขาซื้อกันเนี่ยบางทีนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะซื้อเป็นลักษณะเป็นเป็น
อ๋อ ค่ะ
souvenir เป็นของที่ระลึก
อ๋อ
อ่าให้ให้เพื่อนๆให้ญาติให้พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยโอเคเนี่ยห้อย
แล้วแล้วนอกจากช้างเนี่ยมีแบบอื่นไหมคะที่ห้อยกระเป๋า
มีฮะอย่างอย่างอย่างเช่นนี
อ๋ออย่างตัวนี้ใช่ไหมคะอืม
่ใช่ครับตัวนี้ ไม่ใช่เป็นผ้าไหมพิมพ์ลายที่เราทำหลักๆก็คือเป็นผ้าไหมพื้นมาผมก็มาเป็นวาดเป็นรูปดอกไม้อ่าแล้วก็ใส่ให้มันอ่าใช่เราคิดไอเดียเองคือเราเห็นว่าคือแต่ก่อนเนี่ยเราเห็นว่างานผ้าไหมเนี่ยเอ่อปกติแล้วอ่ะหลักๆเขาจะมีงานผ้าพื้นอย่างเงี้ยฮะไม่มีไม่มีอะไรแต่งอ่าแล้วก็เป็นงานพิมพ์ลายเป็นพิมพ์ลายก็จะมีหลายแบบอย่างเช่นว่า
อ๋อก็คือคิดไอเดียเองใช่ไหมอ๋อ ค่ะ อ๋อ
เอ่อ
อย่างที่เราเห็นข้างหน้าใช่ไหมคะอ่า
พิมพ์ลายช้างอ่าจะเป็นพิมพ์ลายช้างใช่ แล้วก็พิมพ์ลายอย่างอื่นอย่างเช่นว่าพิมพ์ลายไทยลายดอกไม้ อ่าแต่ทีเนี้ย เราเคยเราเคยลองทำตลาดแล้วหลายลายเนี่ยมัน
ไม่ตอบโจทย์เหรอคะ
มันไม่ไม่ไม่ตอบโจทย์ลูกค้าเนี่ยลูกค้าจะชอบชอบซื้อที่เป็นพิมพ์ลายช้างมากกว่าเราก็เลยตัดที่เป็นลายอย่างอื่นออกไป
ค่ะ
อ่ะคือเราเราเราลองตลาดลองอะไรมามาสักระยะแล้วตั้งแต่เริ่มต้นที่เราเริ่มทำแล้วก็อย่างเช่นว่าอันนี้ถ้าเป็นผ้าพื้นเนี่ยผ้าไหมพื้นเนี่ยถ้าไม่มีอะไรเลยแต่ก่อนเราก็ขายแต่ทีเนี้ย
อ๋อ
พอเราเราเอ๊ะเราลองลองมันดูแบบธรรมดาไปมันโล่งไปใช่เราก็มาแต่งลวดลายแล้วเราก็ไปเห็นว่าเห็นเขา
โล่งใช่ไหมคะ
กลุ่มของที่ทำ OTOP ด้วยกันเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาคือเราเข้า OTOP ด้วยเนาะแล้วก็เขาก็ทำเป็นพวกแก้ว paint อ่ะเราก็เลยไปถามเขาว่ามันสามารถ เอ่อ
ทำใส่
paint ลงผ้าลงอะไรได้ไหมเขาก็บอกว่าเขาก็ทำกันเพียงแต่เราไม่ค่อยเห็นไงส่วนตัวเราก็ไม่ค่อยเห็นเราก็เลยลองลองลองขอความรู้จากเขาอะอ่าว่าว่า
อ่า ค่ะ
paint ยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยแต่ว่าลวดลายอะไรเงี้ยเราก็เราก็ดีไซน์เองอะไรเองเพราะว่าเป็นก็เป็นลายดอกไม้ทั่วๆไปนี่แหละเพียงแต่ว่าสำคัญตรงที่ว่าการวาดที่เป็นต้องเป็นทำเป็น
ค่ะ
drawing ก่อนเป็นเป็นรูปรูปก่อนอ่าแล้วก็ไอตัว ลายอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบว่าไม่ใช่ว่าใครอ่าไม่ใช่ว่าใครก็จะแบบว่าถ้าแรกๆก็ฝึกหน่อยอ่ะถ้าฝึกแล้วก็บางคนที่ปกติแล้วคนไทยเราเรื่อง
พิเศษใช่ไหมคะ ค่ะ
เรื่องการเอ่อออกแบบเรื่องความคิดสร้างสรรค์การ
อื ม
create อะไรพวกนี้คนไทยเราจะเก่ง
ค่ะ
อ่าฉะนั้นก็ก็ไม่ยากไม่ยากครับผม
หนูอยากรู้ว่าทำไมใบนั้นไม่ห้อยช้างแบบใบนี้ล่ะคะ
อ๋อ อ่าโอเคคือคือเรามีความรู้สึกเนี่ยว่าถ้าเกิดแบบว่าเป็นลายดอกไม้ใช่ไหมเราเอาช้างมาห้อยมันก็กระไรอยู่เราก็เลยแบบว่าเอ๊ะมันในเมื่อมันเป็นลายดอกไม้ใช่ไหม
ค่ะ
เราก็เอาเอาเป็นลักษณะเป็นลูกปัดมาใส่ดีกว่าเป็นไทยๆอ่าดอกไม้ก็ไทยสวยๆแล้วก็เอาลูกปัดมาใส่แบบไทยๆไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็แมทกันมากกว่าอ่า
อ๋อลูกปัด อ๋อ ค่ะ
ใช่
อันนี้คือเป็น signature ของทางร้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ไม่เห็นมีใครทำนะ
อ๋อ ต้องต้องสั่งจองออนไลน์ไหมคะ
<laughs> ขายขาย ขายมานานแล้วอะตอนนี้เราเข้าตอนนี้เราเข้าออนไลน์ด้วยเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย
อ๋อ
มันออฟไลน์อย่างเดียวเนาะสมัยก่อนเนี่ยเรามีร้านที่ที่สวนจตุจักรเนี่ยก็เป็นลักษณะแบบว่าลูกค้าเนี่ยเขาก็จะ
ค่ะ
walk in เข้ามาหาเราใช่ไหมเขาเดินมาหาเราอ่ะเออเราเรามีหน้าร้านอยู่แล้วอย่างเงี้ยเออแล้วก็ลูกค้าที่ที่ส่วนใหญ่ก็คือมาแล้วมีทั้งที่เป็นนักเที่ยวชาวต่างชาติเนาะเพราะว่าที่สวนจตุจักรเนี่ยก็จะเป็นแหล่งรวมของ
ใช่ค่ะ ต่างชาติใช่ไหมคะอา
เอ่อต่างชาติมาเที่ยวมาอะไรแล้วก็แหล่งรวมของคนที่ พ่อค้าแม่ค้าที่มารับของไปจำหน่ายต่ออีกทีตามแหล่งท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยอ่าฉะนั้นก็คือเอ่อเรามีหน้าร้านลูกค้าก็เดินเข้ามาหาเรา
อาค่ะ ค่ะ
แต่ว่าหลังๆเนี่ยก็คือเราก็ปรับเพราะว่าสมัยตั้งแต่ยังยังช่วงโดยเฉพาะตอนที่เริ่มเริ่มปรับเยอะหน่อยก็คือช่วงโควิด
อื
เพราะว่าอย่างช่วงโควิดเนี่ยก็คือแบบว่ามันมันล็อกล็อกดาวน์เนาะ
ม ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะไปไหนไปมาหาสู่กันได้อะไรกันได้เนี่ยก็ก็ใช้งานออนไลน์กันเยอะขึ้นเราก็เลยมาเริ่มปรับว่าเออถ้าเราขายออนไลน์เนี่ยเราตั้งใจทำออนไลน์มากขึ้นเนี่ยมันน่าจะมันน่าจะปรับให้มันเข้ากับสถานการณ์ได้ดียิ่งกว่าอ่ะก็ก็ก็เริ่มปรับ เพราะเราอย่างเราเราทำเราทางเพจเนี่ยเราชื่อเพจกมลทิพย์กระเป๋าผ้าไหมอันนี้พูดถึงได้เนาะเป็นชื่อเพจกมลทิพย์กระเป๋าผ้าไหมซึ่งลูกค้าเนี่ยก็มีเข้ามาสอบถามว่า
ค่ะ
ซื้อยังไง ขายที่ไหนบ้างราคาเท่าไหร่แบบไหนขายดีอยู่ตรงนี้อยู่อยู่เชียงใหม่อย่างเงี้ยอยู่ภูเก็ตอย่างเงี้ยควรเป็นสินค้าตัวไหนแบบตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วต้องซื้อจำนวนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็ถามมาทางออนไลน์ก็ก็ก็ถือว่าได้ประโยชน์ทางออนไลน์มากยิ่งขึ้น
อ่า อ๋อค่ะ
อ่าแล้วก็จะมีในใน TikTok เอ่อใน TikTok ในชื่อชื่อเอ่อเอกแสงเทียนทองอันนี้ก็จะเป็นช่องทางโปรโมทอีกช่องทางหนึ่งในการของทำกระเป๋าเอ่อของกมลทิพย์กระเป๋าผ้าไหมเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขอถามนิดนึงค่ะทำไมชื่อต้องชื่อกมลทิพย์กระเป๋าผ้าไหมไทยด้วยล่ะคะ
ครับ เป็นชื่อลูกสาวอ่าลูกสาวเนาะเราคนเราในเวลาเรามียึดโยงอะไรที่เกี่ยวกับคนที่เราเรารักกันเนาะมันก็มันมีมันมีพลังในการที่เราจะทำ
อ่า ค่ะ
เอ่ออาชีพทำเอ่อในการประกอบอาชีพหรือว่าในการต่อสู้หรือว่าในการฟันฝ่าอุปสรรคอ่าเป็นถูกต้องเป็นเป็นแรงบันดาลใจให้เราขับเคลื่อนให้เราก้าวไปข้างหน้าได้ครับ
ก็คือมีแรงบันดาลใจใช่ไหมคะอ่า ค่ะ ค่ะ ก็คือตอนแรกมีหน้าร้านที่จตุจักรใช่ไหมคะแต่ว่าพอโควิดมาแล้วทีนี้เรารู้สึกว่าขายรายได้ไม่ค่อยดีเท่าเมื่อก่อนแล้วก็เลยตัดสินใจปรับเป็นออนไลน์ใช่ไหมคะ
ใช่ อ่าถูกต้องใช่ใช่คือตอนนี้ออนไลน์เนี่ยเราเริ่มรู้สึกว่า
อ่าค่ะ
เรามาถูกทางแล้ว
อ๋อ
<laughs> ครับ
ค่ะแล้วเอกลักษณ์ของที่นี่คืออะไรเหรอคะ
เอ่อเอกลักษณ์ก็คือจริงๆแล้วเป็นพิมพ์ลายช้าง
อ๋อพิมพ์ลายช้าง
อ่าเป็นกระเป๋าพิมพ์ลายช้างเพราะเรามองว่าคือยังไงเนี่ยถ้าตราบใดที่เรายังมีนักนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาประเทศไทยอยู่
ค่ะ
ยังไงกระเป๋าพิมพ์ลายช้างเนี่ยมันก็มันก็ทำตลาดของมันไปได้อ่าเรามองอย่างนั้นแล้วก็เหมือนที่บอกแหละก็คือเอ่อ ก็เรียกว่าอะไรเนาะก็เรียกว่าคู่แข่งเนาะไม่ไม่ใช่คู่แข่งเราหมายถึงว่าผู้ผลิตคนอื่นๆนะฮะอีกหลายอีกมันมันน้อยมันน้อยใช่มันทำให้แบบว่าเรื่องการแข่งกันแข่งขันกันในตลาดเรื่องความการแข่งขันสูงเนี่ยมันก็จะน้อยลงไปด้วยอ่าครับ
อ๋อ มันน้อย ค่ะ แต่ว่าหนูเห็นใบนี้สะดุดตามากเลยค่ะอันนี้คือเอาไว้ใส่อะไรเหรอคะ
อ๋อครับ อ่าอ่ะอันนี้อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือเอ่อเราใส่ธนบัตรอ่าแบนๆอย่างเงี้ยฮะเราก็ใส่ธนบัตรได้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ
อ่าฮะอ่า สวยเนาะน่ารักนะอ่าน่ารักแล้วก็จะมี
น่ารักน่ารักค่ะ
หิ้วได้
อ๋ออันนี้คือไม่ไม่ห้อยช้างใช่ไหมคะเป็นห้อยสาย
อ่าใช่คือที่ไม่ห้อยช้างเพราะไม่รู้ว่าจะเอาช้างไปห้อยตรงไหน
อ่าคือมันไม่มีซิปใช่ไหมคะอ๋อ
<laughs> ส่วนใหญ่ถ้าเป็นใช่ถ้าเป็นถ้ามีซิปอะเราก็จะแต่งช้างเข้าไปแต่ว่าถ้าเป็นมีที่ห้อยอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราก็โอเคก็ ที่ห้อยอย่างเงี้ยก็ก็ดูน่ารักไปอีกแบบหนึ่ง
อ่า ค่ะ
ครับ
อันนี้คือใส่ธนบัตรใช่ไหมคะเราตัวเล็กอันนี้ก็คือใส่เหรียญใส่เงิน
อ่าใส่ธนบัตร ใส่เหรียญอ่า
แล้วตัวใหญ่อย่างตัวนั้นล่ะคะ
อันนี้จิปาถะของผู้หญิงเลยเพราะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยเรามีอยู่สามไซส์เนี่ยฮะสามไซส์เนี่ย
<chuckles>
ขายได้ทั้งสามไซส์เลยแล้วก็คือคือถ้าบอกว่า ถ้าตัวที่ขายดีที่สุดก็คืออาจจะเป็นเรื่องตัวนี้เป็นตัวเล็กเพราะว่าตัวเล็กเนี่ยมันมันราคามันถูก
อ๋อตัวเล็ก
ไม่หมายที่ถูกนี่หมายถึงว่าถูกกว่าไซส์อื่น
อ๋อ
อ่าถูกกว่าไซส์อื่นแต่ทีนี้เอ่อลักษณะของการคือนักเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยบางทีซื้อไปฝากอ่าเอ่อบางคนซื้อยี่สิบใบอย่างเงี้ยสามสิบใบอย่างเงี้ย
อา ค่ะ
มูลค่ารวมของของราคามันก็ใช่ใช่เพราะซื้อจำนวนเยอะแต่ว่าถ้าเขาซื้อใบใหญ่ๆเขาก็จะซื้อจำนวนที่
มันเยอะใช่ไหมคะ ค่ะ น้อยลงอ๋อ
น้อยลงถูกต้องแล้วก็เรื่องการเอ่อ เรื่องการเวลาเรื่องน้ำหนักในกระเป๋าด้วยอ่าถ้าซื้อใบใหญ่ๆบางที
มันหนักใช่ไหมอ๋อ
น้ำหนักเกินนะน้ำหนักเกินก็จะมีปัญหาเรื่องการเอากลับอ่าฉะนั้นเนี่ยใบเล็กจะนั่นกว่า
ค่ะจะสะดวกกว่าใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับ
แล้วคุณเอกมีการกระตุ้นยอดขายยังไงบ้างคะ
หลักๆตอนนี้คือมาเน้นตัวออนไลน์เป็นหลักๆเลยเพราะว่าเราเรามีความรู้สึกว่าถ้าเป็นตัวออนไลน์เนี่ยมันไปวงกว้างเนาะมันไปวงกว้างเราก็ คือในเบื้องต้นเราก็เคยที่แบบว่าในในใน ในเพจนะเราก็มีการเสียค่าโฆษณาอ่าเพื่อให้มันไปถึงในในมุมที่มันกว้างมากขึ้นอ่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ แล้วกระเป๋าตัวนี้ราคาราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่เหรอคะแล้วแต่ละอย่างราคาแตกต่างกันยังไง
เอ่อเนื่องจากเราเป็นผู้ผลิตแล้วจริงๆเราเราผลิตและจำหน่ายเนาะแต่ทีนี้พูดถึงว่าถ้าเรามองเป็นราคาส่งแล้วกันเนาะก็มันจะมีคนที่เขารับไป
ค่ะ
จำหน่ายต่ออ่าอย่างเช่นอย่างอย่างตัวเนี้ย
อืม
ราคาตัวเนี้ยเท่ากัน คือเราส่งอยู่ที่หกสิบห้าบาท
หกสิบห้า
อ่านี่ลูกค้าก็ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้า อ่าไปบวกเอาเอง
ค่ะ
อ่าลูกค้าไปบวกเอาเองก็เอาตามความเหมาะสมของลูกค้าเนาะเพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับแต่ละสถานที่เนี่ยไม่เหมือนกันอย่างเช่นว่าอ่าค่าเช่าค่าเช่าร้านเขาแพงอย่างเงี้ยอ่าแต่ละแต่ละที่ไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยค่าเช่าร้านในสนามบินอย่างเงี้ยอ่า
อืม ค่ะ
หรือไม่ก็ค่าเช่าร้านในโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่ละที่ไม่เหมือนกันก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของของแต่ละที่ที่ลูกค้าจะไป
อ่าค่ะ
บวกราคาเพิ่มครับผม
แล้วอย่างใบใหญ่ล่ะคะนี่ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่
อ่าใบใหญ่นี้ร้อยหกสิบห้าบาท
ร้อยหกสิบห้า
ครับก็เหมือนกันก็คือแล้วแต่ลูกค้าอันนี้เราบอกเป็นราคา อ่าราคาส่งเนาะที่ทางตัวแทนจำหน่ายไปนั่นอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อ่ะ
แล้วงบประมาณการทำธุรกิจนี้เราควรมีทุนเท่าไหร่ก่อนดีคะ
ถ้าเป็นผู้ผลิตเนี่ยก็คือแบบว่าเอาแบบเริ่มเริ่มต้นเนี่ยประมาณสองแสนละกันอ่าประมาณสองแสนส่วนถ้าตัวแทนตัวแทนจำหน่ายนี่บอกไม่ได้
สองแสน
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าคือมันขึ้นอยู่กับสถานที่ว่าเขาเช่าเขาเช่าเนี่ยเพื่อจำหน่ายพวกสินค้าที่ระลึกเนี่ยเขาเช่าที่ไหนถ้าอย่างในสนามบินแน่นอนค่าเช่ามันก็แพงใช่ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเขา เรื่องการลงทุนเรื่องอะไรมันก็จะสูงขึ้นไปตามสถานที่ด้วยแต่ว่าถ้าแบบเช่า ในร้านที่แบบไม่นั่นเท่าไหร่เนี่ยก็อาจจะสักประมาณสัก แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
อ่าแสนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซื้อของไป มีทั้งตัวสินค้าหรือไม่ก็เอ่ออาจจะมีพนักงานขายหรือขายเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีองค์ประกอบอย่างอื่นเพิ่มเข้ามาด้วยแต่ประมาณแสนหนึ่งอ่ะได้
ค่ะ
ครับ
ช่วงแรกๆที่เปิดร้านคุณเอกกังวลไหมคะว่าเราเปิดแล้วจะไม่มีลูกค้า
โอ้โหมันยี่สิบกว่าปีที่แล้วนี่ลองผิดลองถูกเลยเนาะก็อย่างอย่าง
อ๋อ
อย่างเราออกมาทำเนี่ยถามว่าคือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแน่นอนเรายังไม่มีลูกค้าในมือใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นพอเราไม่มีลูกค้าในมืออย่างผมไปเปิดร้านที่สวนจตุจักรตอนแรกเลยเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยขายได้เดือนละไม่กี่ชิ้นคือถามว่ามันก็ตกใจอ่ะเพราะว่าคือเราลงทุนหมดเลยเอ่อแล้วก็ทุกอย่างเราซื้อมาอะไรมาด้วยด้วยเงินสดด้วยอะไรทุกอย่างหมดเลยแต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะขายได้เปล่าแล้วก็อยู่ๆเดือนหนึ่งเราขายได้สามสี่พันอย่างเงี้ยแต่ว่าค่าเช่าอ่ะตอนแรกเราเรายังไม่ได้เป็นร้านเราเองใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อ่า
ค่าเช่าเดือนหนึ่งอ่ะเดือนละเก้าพันอย่างเงี้ยเออเราไม่ได้เราเราไม่ได้เช่าแค่ล็อกเดียวตอนแรกอาจจะเช่าล็อกเดียวอ่าแล้วก็พอนั่นเราขยับขยายมากขึ้นอะไรมากขึ้นพอเริ่มเราเริ่มขายได้แต่ว่าตอนแรกน่ะอยู่ไปสักสี่ห้าเดือนจนแบบจะถอดใจแล้ว <laughs> อยากเป็นกำลังใจให้ให้ท่านอื่นด้วยก็คือแบบว่ามันก็ต้องมันก็ต้องสู้ไปสักระยะหนึ่งอ่าครับมันถึงจะรู้ใช่ต้องลองครับแต่กระเป๋าพวกนี้มันมันขายตัวมันเองได้อ่าครับ
อ่า ต้องลองใช่ไหมคะ
บางครั้งความสำเร็จก็ต้องใช้ความพยายามและไม่หยุดเรียนรู้ ดูอย่างคุณเอกสิคะ กว่าจะมาถึงจุดๆนี้ก็ต้องใช้ความพยายามและมุ่งมั่นขนาดไหน กว่าจะเจอช่องทางและโอกาสทางการตลาดในช่องทางสินค้าที่ตัวเองจะเข้าไปขายได้
แล้วอะไรคือจุดประสบความสำเร็จที่ทำให้คุณเอกมาอยู่จุดๆนี้เหรอคะ
คือเราทำอะไรก็แล้วแต่ละเราก็จะเน้นให้ของดีออกไปจากเราเนาะเพราะว่ามันเป็นหน้าเป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยเราด้วยไม่ใช่แบบว่าแค่เราคนเดียวแค่เรากลุ่มเดียวเล็กๆใช่ไหมฮะแต่ว่าหมายถึงว่าขายในนามของเหมือนประเทศไทยอ่ะฉะนั้นถ้าเราออกไปไม่ดีอ่ะถามว่าคนต่างชาติเนี่ยเขาจะมองคนไทยเรายังไงอ่ะใช่ไหมสินค้าจากประเทศไทยเรายังไงฉะนั้นมันจะไปกระทบถึงคนอื่นด้วยถ้าเราคิดอย่างนี้ได้เนี่ยเราก็จะพยายามอย่าง
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
คิว ซี เนี่ยถามว่าบางทีอ่ะมันมีบางล็อตที่มันมันมีปัญหาไม่ว่าจะคือทุกขั้นตอนนะครับมันบางทีบางล็อตเรื่องการพิมพ์ผ้าเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางทีมีทิ้งงานไปเป็นพอสมควรน่ะก็มีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม่ใช้ล็อตนั้นเลยอะไรเงี้ยก็มีอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบว่าไม่ดีแล้วเอามาขายอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้
อืม อ่าค่ะ อืม ก็คือคุณเอกมีความสุขไหมคะที่ทำอาชีพนี้
ยี่สิบกว่าปีแล้วมีความสุขนะ
อ่า
<laughs> ถ้าถ้าคือถ้าถ้าพูดถึงว่าถ้าไม่ใช่เฉพาะช่วงโควิดซึ่งทุกคนกระทบหมดอ่ะอ่าเพราะอย่างยิ่งเราลูกค้าเราที่เป็นต่างชาติด้วยอะไรอย่างเงี้ยนั้นถามว่ามันเป็นอาชีพที่มันมันทำให้เราเอ่อมีกินมีใช้อ่าจนทุกวันนี้ได้ก็เพราะอาชีพนี้อืม
ค่ะ อืมก็คือรักเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
ครับ
ท้ายนี้อยากให้ฝากถึงคนที่กำลังมองหาแนวทางหรืออาชีพเพื่อสร้างรายได้หน่อยค่ะ
คืออยากบอกว่าเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่นะฮะทุกอย่างนะฮะมันจะมีปัญหาและอุปสรรคทั้งนั้นนะฮะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือถ้าเรามีอุปสรรคหรือปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะเราก็แก้ปัญหาไปทำไป เดี๋ยวมันก็ดีเองนะฮะสำคัญที่สุดยิ่งโดยเฉพาะตอนนี้เรื่องภาวะเศรษฐกิจเนี่ยมันมันไม่คือมันซบเซาไปทั่วโลกแต่ว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นและตั้งใจเนี่ยแน่นอนปัญหามันก็จะสามารถแก้ไขได้แล้วก็ลุล่วงไปได้ ก็ฝากเป็นข้อคิดแบบนี้ครับ
ใครจะไปคิดล่ะคะว่าอาชีพเสริมในวันนั้นจะกลายมาเป็นอาชีพหลักในวันนี้ที่มาเพิ่มรายได้และโอกาสให้กับตัวเองได้อย่างน่าสนใจและสร้างความแปลกใหม่ให้กับธุรกิจของตัวเองสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเอกเป็นอย่างมากที่มาเพิ่มพื้นที่แห่งการเรียนรู้และแนวทางการสร้างรายได้ขอขอบคุณมากจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับด้วยความยินดีครับด้วยความยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับวันนี้ได้แง่คิดดีๆและมุมมองดีๆจากคุณเอกหวังว่าทุกคนจะชอบเรื่องราวในวันนี้กับอีกไอเดียดีๆที่ Good Guide นำมาฝากค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมเรื่องราวดีๆของเราเป็นประจำผ่านทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการสำหรับวันนี้พวกเราสองคนคุณเอกและทีมงานขอขอบคุณสำหรับการติดตามมารอดูว่าครั้งหน้าจะพาไปพบกับเรื่องราวดีๆที่ไหนแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ